อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ดร.สมศักดิ์ จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ครั้งที่ 10 พร้อมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ โรงเรียนบ้านคุยขนวน ไผ่ล้อม ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีประชาชนในพื้นที่เข้ามารับบริการเป็นจำนวนมาก จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับพระราชทานเป็นจังหวัดแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ลำดับที่ 53 ของประเทศ โดยได้จัดกิจกรรมเพื่อสนองพระราชปณิธาน ในองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่ ตลอดจนการศึกษา และการพัฒนาศักยภาพของปวงชนชาวไทย ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร กิจกรรมที่ให้บริการประกอบไปด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หน่วยทันตกรรม หน่วยบริการแพทย์แผนไทยและฝังเข็ม หน่วยเสริมสร้างและป้องกันโรค ให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมให้บริการแก่ประชาชนมากมาย ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมทุกท่านในเวลาเราดูข่าวเราจะเห็นข่าวของพอสวในการออกปฏิบัติการให้ ประชาชนในพื้นที่ต่างๆได้รับการบริการทางการแพทย์ หลายๆอย่างนะ รวมถึงในครั้งนี้ก็เป็นข่าวของจังหวัดร้อยเอ็ดนะอาตมาภาพก็ขอ แสดงความยินดีกับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับการบริการจากหน่วยแพทย์พอสวอาตมาภาพก็ขอแสดงความชื่นชมในการเสียสละในการออกปฏิบัติงานให้ชาวบ้านสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับบ้าน แก่แพทย์และก็บุคลากรของพอสวทุกท่านเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม